สวัสดีค่ะ บริษัทเวก้าเนเชอรัลจำกัด ร่วมกับสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย โดยอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่อง ซินแสเข่ง หมอดูเข็มทิศทองคำ บทวิเคราะห์คำทำนาย โชคชะตาฟ้าลิขิต 12 ราศี ปีนักษัตร ประจำปี 2564 เชิญพบกับอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่อง ซินแสเข่ง สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต่อไปเป็นบทวิเคราะห์ของผู้ที่เกิดปีนักษัตร มะเมีย มะแม และวอกค่ะ
สำหรับผู้ที่เกิดในปีนักษัตรมะเมีย ปีพ.ศ. 2564 เป็นปีฉลู ซึ่งเป็นปีที่มีผลกระทบกัน ที่จะก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้ง ก่อให้เกิดความไม่ไว้วางใจ เป็นศัตรู ผู้ที่เกิดในปีนักษัตรมะเมียนั้น ถือว่าเป็นปีที่กล้าได้กล้าเสีย ทะเยอทะยาน ไม่นิ่งอยู่กับที่ เป็นคนที่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในทางที่ดีได้ และมีโอกาสที่จะทำให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจในทางที่เสียหายได้ ถ้าหากว่าเดินทางในเส้นทางที่ผิดและไม่ถูกต้อง ถือว่าคนที่เกิดปีนักษัตรมะเมียนั้นมีสองเส้นทางให้เลือก ถ้าหากว่าเลือกไปในทางที่ดี ก็จะส่งผลให้มีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตได้ดี และถ้าหากว่าเลือกไปในเส้นทางที่เลว ก็จะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเลย เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของผู้ที่เกิดในปีนักษัตรมะเมียนั้น ปีพ.ศ. 2564 ก็ถือว่าเป็นปีที่จะก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้ง ก่อให้เกิดความไม่ไว้วางใจเป็นศัตรู ก็ควรที่จะต้องหลีกเลี่ยงในเรื่องของคดีความที่จะเกิดขึ้น ถ้าหากว่าสามารถที่จะประคองตัวเองไปได้ โดยไม่ลงทุนในช่วงระหว่างปีพ.ศ. 2564 ก็จะดีมาก แต่ถ้าหากว่าลงทุนไปก็จะก่อให้เกิดความเป็นศัตรู เหมือนดื่มยาพิษเข้าไป ที่จะส่งผลให้กับชีวิตของตนเองนั้น ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ส่วนผู้ที่เกิดในปีนักษัตรมะแมนั้น ปีพ.ศ. 2564 ถือว่าเป็นปีฉลู เป็นปีปะทะ ก่อให้เกิดปัญหาความแตกแยก พลัดพรากและตายจาก ถ้าหากว่าคิดจะลงทุนในเรื่องของกิจการการงานในช่วงปีพ.ศ. 2564 นี้ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยง เพราะว่าไม่ว่าคุณจะใช้ฤกษ์ยามอะไรก็แล้วแต่ ซื้อรถออกรถขึ้นบ้านใหม่ เริ่มงานใหม่ จะมีผลร้ายต่อให้เกิดขึ้น เหมือนดื่มยาพิษเข้าไป ถ้าหากว่า คิดจะทำการสิ่งใดก็แล้วแต่ ถ้าหากว่ามีคู่ครองที่สามารถที่จะแก้ไขดวงชะตาได้ ก็สามารถที่จะให้คู่ครองนั้นเป็นผู้ดำเนินการ และถ้าหากว่าตนเองนั้นเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหว เป็นคนที่มีเจ้าทุกข์มากเกินไป ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ทุกเรื่องตัวเองก็ทุกเรื่องผู้อื่น เพราะฉะนั้นการที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นมากเกินไป สิ่งที่จะมีผลสะท้อนกลับมา ก็จะก่อให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจเกิดขึ้น สำหรับผู้ที่เกิดในปีนักษัตรวอก ปีนักษัตรวอกเป็นปีแห่งเจ้าอารมณ์ เป็นปีที่มีอารมณ์เปลี่ยนแปลงได้ง่าย เป็นบุคคลที่มีสองอารมณ์อยู่ในตนเอง แต่เป็นผู้ที่สามารถที่จะเรียนรู้อะไรได้เร็ว ทำงานเป็นทีม มีโอกาสประสบความสำเร็จมาก ในปีพ.ศ. 2564 นั้น ถือว่าเป็นปีที่ไม่ได้มีผลกระทบนะครับ แต่ช่วงจังหวะที่ผ่านมาส่งผลให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ส่งผลให้มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปีพ.ศ. 2564 เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคิดการสิ่งใดแล้ว ต้องการที่จะส่งผลให้มีโอกาสประสบความสำเร็จ ควรเริ่มต้นอยู่ในช่วงระหว่างปีพ.ศ. 2564 เพราะว่าถ้าหากว่าเลยจากปีนี้ไปอาจจะมีผลกระทบเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฤกษ์มงคล การแต่งงาน หรือซื้อรถขึ้นบ้านใหม่ ถ้าหากว่าคิดแล้วตั้งใจจะทำในช่วงระหว่างปีพ.ศ. 2564 นั้นก็ขอให้ทำและจะทำให้มีโอกาสประสบความสำเร็จครับ
ค่ะและนั่นก็เป็นบทสรุปของผู้ที่เกิดปีนักษัตรมะเมีย มะแม และวอกค่ะ
และถ้าหากว่ารอบอายุเข้าเคราะห์สำหรับผู้ที่ช่วงจังหวะปีพ.ศ. 2564 นั้นที่จะก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้ง ก่อให้เกิดความไม่ไว้วางใจและเป็นศัตรู เพศหญิงจะลงท้ายด้วย 2 5 8 ส่วนเพศชายที่จะต้องระวังในปีพ.ศ. 2564 ในช่วงระหว่างรอบอายุเข้าเคราะห์ที่มีอายุลงท้ายด้วยเลข 3 6 9 เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าในช่วงรอบอายุเข้าเคราะห์นั้น ให้ระวังในเรื่องของความหงุดหงิดอึดอัดให้ไม่สบายใจ ปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้น ไม่ได้ดั่งใจที่คาดหวัง ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ ก่อนจะเดินทางไปไหนมาไหน ถ้าหากว่าพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้บ้างก็จะดีนะครับ ถ้าหากปีพ.ศ. 2564 นี้อยากจะฝากข้อคิดเตือนใจไว้กับท่านนะครับว่า จงอย่าเอาชีวิตและอนาคตฝากไว้กับดวง แต่จงเอาดวงและจังหวะชีวิตมาเป็นโอกาสครับ แก้ดวง เสริมโชค เสริมดวงชะตา เสริมบารมี ปี 2564 สำหรับผู้ที่เกิดใน 12 ปีนักษัตร ปีชวดเสริมด้วยบูชาไหว้เจ้าแม่กวนอิม เสริมด้วยปีนักษัตรปีฉลู ปีฉลู ปีเสริมด้วยบูชาพระพิฆเนศเสริมด้วยปีนักษัตรปีชวด ปีขาน ปีเสริมด้วยบูชาองค์ไฉสิงเอี้ยะเสริมด้วยปีนักษัตรกุล ปีเถาะเสริมด้วยบูชาท่านพญาครุฑ เสริมด้วยปีนักษัตรจอ ปีมะโรงเสริมด้วยบูชาหลวงปู่สวง เสริมด้วยปีนักษัตรปีระกา ปีมะเสง ปีนี้ปีสนับสนุนบูชาไอ้ไข่วัดเจดีย์เสริมด้วยปีนักษัตรปีระกา ปีมะเมีย ปีปะทะ ปีแห่งความขัดแย้ง 60% แก้ด้วยบูชาเทพเจ้ากวนอู เสริมด้วยปีนักษัตรปีมะแม ปีมะแม ปีปะทะ 100% ปีแห่งความแตกแยกวุ่นวาย แก้ด้วยการปัดเป่าด้วยองค์เทพท่านไต้ฮงกง เสริมด้วยปีนักษัตรปีมะเมีย ปีวอกเสริมด้วยบูชากราบไหว้เทพเฮ่งเจีย เสริมด้วยปีนักษัตรปีมะโรงหรือปีมังกร ปีระกาเสริมสมพงษ์ส่งเสริมสนับสนุน ไหว้พระ วัดเล่งเนยี่ เสริมด้วยปีนักษัตรปีมังกร หรือปีพญานาค ปีจอ ปีเบียดเบียน 30% ปีนี้ต้องแก้ด้วยการบูชา พระราหู เสริมด้วยปีนักษัตร ปีเถาะ ปีกุล ปีสุดท้าย ปีเสริมด้วย ไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือ และเสริมด้วยปีนักษัตรขาน ปีนักษัตรที่ใช้เสริม เสริม3ข้อ ข้อที่1เสริมความคิด ข้อที่2เสริมสุขภาพ ข้อที่3เสริมโชคลาภ เสริมในสิ่งที่คุณไม่คาดหวัง ก็จะได้ดั่งใจที่คุณคาดหวัง
ถ้าท่านใดได้ฟังคำทำนายแล้วถูกใจ กด Subscribe และกระดิ่งให้ด้วยนะคะ